ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog ไต้หวัน Ep สอง นะครับทุกคน คลิปนี้พวกเราจะพาไปกินซูชิกันที่ตลาดปลาไทเป แล้วไปเดินเล่นชิลๆกันต่อที่ย่าน Fujin Street นั่งรถไปอีกนิดไปช้อปปิ้งกันต่อที่ย่าน Zhongshan ปิดท้ายตอนเย็นด้วยหาของกินที่ Ningxia Night Market ที่มีของกิน street food เยอะมากอ๋อแล้วคลิปนี้พวกเราก็จะพาไป เซเว่น อีเลฟเว่น Haul ตะลุยกินของกินกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
Coming closer.
ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านตลาดปลาไทเปนะครับ ซึ่งมันแบ่งเป็นสองฝั่งนะ อันนี้เรียกว่า Addiction Aquatic Development นะครับ เป็นส่วนของพวกซูชิซาชิมิ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเรียกว่า Taipei Fish Market ซึ่งมันเป็นพวกปลาสดนะครับ ซึ่งเราก็ต้องกินซูชิกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไปเลยค่ะ อันนี้เป็นโซนเนื้อวัวแพ็คสดนะครับ นี่เลยทุกคน ซาชิมิปลาหลายชนิด ทั้งแซลมอนทูน่ามีหมดเลยนะครับ แล้วก็ดูสดมากเลยทุกคน ราคาก็ไม่แพงนะเทียบกับปริมาณ อันนี้ก็ สามร้อยแปดสิบห้า ดอลก็ สี่ร้อย กว่าบาทเอง นี่อูนิไข่หอยเม่นก็มีนะครับทุกคน ราคาประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลก็ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ ปูนึ่งแพ็คก็มีนะฮะ แถมมะนาวด้วยนี่ นี่เลยเหมาะกับเราที่สุดละ มีหลายหน้าหลายคำนะครับ แล้วก็เนี่ยเขาเอามาเติมสดๆเลยทุกคน ไม่ต้องกลัวหมดนะครับ เติมตลอดเวลาเลยเนี่ยเยอะมาก อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆแบบชีสเค้กนะครับ ของหวานก็มีด้วยนะที่เนี่ย ลองสักหนึ่งแล้วกัน นอกจากซาชิมิซูชิแล้วเขาก็มีแบบแนวข้าวผัดด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้าวผัดแซลมอนนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าวผัดกระเทียม แพ็คเป็นกล่องแบบนี้หยิบไปได้เลยครับ อ่า นี่โคโลเกะครีมชีสนะครับ ของชอบเราเลยทุกคน สองลูกเจ็ดสิบดอลเอง แล้วก็มีพวกปลาด้วยนะ ปลาย่าง ปลานึ่งซีอิ๊วมีหมดเลย คนดูเริ่มหิวบ้างหรือยังครับ ดูถึงตอนนี้แล้ว <laughs> ยังไม่หมดนะฮะทุกคน เนี่ยยังมีไก่คาราเกะอีกนะ ตายวันนี้จะกินไหวไหมเนี่ย อยากกินไปหมดทุกอย่างเลยอะ อ่ะอีกนิดนึง นี่มีซูชิไข่หวานด้วย แล้วก็มีพวกข้าวกล่องเส้นผัดต่างๆด้วยนะครับ กินกล่องเดียวน่าจะอิ่มเลยนะ เพราะว่าใหญ่อยู่ นอกจากโซนอาหารที่เป็นกล่องๆแล้วอะก็ยังมีโซนโอมากาเสะด้วยนะทุกคน นั่งตรงบาร์แล้วก็ให้เชฟทำให้สดๆเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเมนูนะครับ ราคาก็จะอีกเรทหนึ่งเนาะ ซึ่งมันเหมือนจะต้องจองมาด้วยนะทุกคน เวลาตามนี้เลยอะ จริงๆเราก็กินได้แหละโอมากาเสะทุกคน แต่เราแค่แบบอยากกินแบบกล่องๆมากกว่า มันดู local ดีนะ ไม่ใช่ว่าเราจนนะทุกคน จริงๆเรารวยจะตาย อู้ ดูร้อนตัวไหม <laughs> ซื้อเสร็จก็ออกประตูมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะยืนกินนะครับผม ไม่มีเก้าอี้นะฮะ นี่เลยพวกเราซื้อเป็นซูชิหน้ารวมนะครับ มีซูชิเต้าหู้ แล้วก็โคโรเกะครีมชีส แล้วก็พวกซาชิมิรวมนะครับผม ไปลุย เริ่มที่แซลมอนก่อนเลย จิ้มโชยุนะครับ แล้วก็จิ้ง อ้าม หลังจากที่กินรวมๆนะทุกคน พวกซาชิมิมันก็สดดีนะ แต่คิดว่ามันสดไม่สุดอะ มันไม่ได้นุ่มลื่นเนื้อเด้งดึงแบบที่คาดหวังไว้อะ แต่ก็ไม่ได้คาวนะ ส่วนพวกโรต่างๆก็แบบธรรมดามาก แบบจืดๆ ไส้ไม่เยอะ หรือจริงๆพวกเราติดรสชาติจัดจ้านเข้มข้นมาจากที่ไทย ทั้งๆที่จริงๆมันควรจะแบบไม่เข้มข้นถูกแล้วหรือเปล่า <laughs> ส่วนนี้เลยโคโรเกะของโปรดนะครับ แต่ว่าผิดหวังมากเพราะมันเย็นน่ะ ไส้มันก็อร่อยดีนะ แต่แบบมันไม่กรอบเลยทุกคนแง เอาละครับผม มีคนกำลังจะลองกินอูนิครั้งแรกนะฮะ มาดูกันว่าจะชอบหรือจะเกลียดนะครับ อ้าม อ่ะ ให้เวลาคิด แต่ดูจากหน้าน่าจะรู้แล้วว่าไม่ชอบ <laughs> มาตาเราบ้าง อันนี้ครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกเคยกินแล้วไม่ชอบ ส่วนครั้งนี้ก็ อืม เอิ่ม เฉยๆแล้วกันครับ ไม่ชอบแต่ก็ไม่ได้เกลียดนะครับ รีวิวโดยรวมของที่นี่นะครับทุกคนก็รสชาติธรรมดาไม่ได้ว้าว แต่ถ้าเทียบกับราคาก็คุ้มค่าดีครับ ก็ใครอยากกินเยอะๆ แต่ราคาถูกๆก็มาได้เลยครับ ไป เราเดินทางกันต่อดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็นั่งรถบัสมาลงที่ถนน Fujin Street นะครับ แถวนี้ก็จะเป็นตึกแถวสองข้างทางที่เป็นร้านขายของต่างๆ พวกเสื้อผ้ากาแฟเป็นบ้านคนนะครับ ซึ่งจุดเด่นของถนนเส้นนี้เลยคือมันมีต้นไม้เยอะมาก อากาศดีแล้วก็ถ่ายรูปสวยมากครับ เดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะครับ แวะคาเฟ่เติมกาแฟกันสักหน่อยฮะ ร้านนี้เลย Fujin Tree ข้างในก็จะเป็นแนว cozy cozy นะครับ เออ อะไรของคุณคะ เดินแบบโชว์เหรอ อ่ะ จัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เรานั่งพักกันอยู่แป๊บเดียวนะครับ เพราะมีหลายที่ที่ต้องไป ก็เลยนั่งรถมาลงแถวย่าน Zhongshan นะครับ ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือช้อปปิ้งนั่นเอง ห้างที่จะมาเนี่ยชื่อ Shin Kong Mitsukoshi Mall นะครับ ไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ไปกันเลย ข้างในก็จะมีพวกร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆนะครับ แต่ที่สะดุดตาเราเลยก็คือนี่กระเป๋าสวยมากทุกคน มีลายเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยแล้วอีเจคนนี้นะก็ป้ายยาอีก ราคาก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็มีโปรอยู่นะ ถามมาแล้วนะครับ ป้าย แปดสิบห้า เนี่ยคือลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน สวยไหมทุกคน สะพายงี้ก็ได้ หรือสะพายข้างเดียวก็ได้ หรืออีกสีหนึ่งดีครับทุกคนเนี่ยสีดำก็สวยอ่ะอ่ะลองสะพายดู เป็นไงสวยไหมสวยไหมสวยไหมสะพายข้างก็สวยนะ ทุกคนช่วยคิดหน่อยสิว่าเอาใบไหนดีอ่ะ สีดำหรือว่าสีขาวดี คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะฮะอยากคุยด้วยทุกคน ลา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  happy ที่สุดเลยว่าได้ของมาฮิฮิ ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยทุกคนเรามัวแต่ช็อปแต่โดยรวมในห้างก็จะเป็นแนวเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าแฟชั่นมีทุกอย่างเลยนะครับราคาจริงๆก็พอๆกับไทยเลยนะแทบไม่ต่างเลยยกเว้นรองเท้า Birken นะทุกคนที่นี่ถูกมากเราได้มาคู่นึงนะครับลองเทียบราคาละที่ไทยประมาณ สามพันแปดร้อย เนาะแต่ที่เนี่ยประมาณ สองพันแปดร้อย เองทุกคนโคตรดีแล้วก็จะมีของกินเป็นพวกบูธบูธนะครับไอติมเค้กนะครับแล้วก็อาหารเป็น food court ก็มีนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเราเสร็จจาก Zhongshan District แล้วเนาะเสร็จจากช้อปปิ้งแล้วเราก็มาที่ Ningxia Night Market ต่อก็คือเป็นถนนคนเดินนะฮะหนิงเซียก็จะมีของกินเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามันค่อนข้างจะถ่ายยากนิดนึงเดี๋ยวจะพยายามถ่ายได้มากที่สุดแล้วกันนะครับไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะครับทุกคนร้านก็ยังไม่ค่อยเปิดนะกำลังเริ่มตั้งอยู่เลยนี่นะยังไม่ได้ตั้งของเลย ก็ถ้าจะมาก็สักประมาณหกโมงก็ได้ครับของก็จะเต็มที่แล้ว อ่าอันนี้เป็นร้านดังนะฮะมีหลายคนรีวิวชื่อว่าหลง Pork Liver หรือก็คือซุปตับหมู ซึ่งเราไม่กินตับ แต่คนนี้กิน โดนแน่นอน
เราเปิดก่อน
ที่นี่เห็นพวกมันทอด มันหวานมัน มันม่วง เยอะมากครับบางร้านเขาก็จะมีที่นั่งให้เนาะเป็นข้าวผัดหรือเป็นซุปก็นั่งกินกันตรงนี้เลยฮะ อ่าร้านแรกนะฮะเรามาลงกันที่ร้านนี้ น่าจะเป็นเส้นผัดอะไรสักอย่างเนาะอันนี้เมนู มีเนื้อมีกิมจิมีชีสหลายอย่างเลยเขาเคลมตัวเองเรียบร้อยนะครับว่าร้านนี้ดังมากๆต้องมาลองทุกคน เขาก็จะผัดซอสกันตรงนี้นะฮะทุกคน หอมมากเขาผัดเส้นแล้วเขาก็จะมาห่อ แป้งตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ราดซอสต่างๆมาละของเรา number one เนาะข้างในมันเป็นพวกเส้นนะครับมีเนื้อสัตว์มีผักแล้วก็มีข้างนอกก็เป็นแป้งสรุปก็คือเป็นแป้งห่อแป้ง เดี๋ยวชิมให้ดู มันคือแป้งมาก แป้งห่อแป้งจริงๆรสชาติก็เป็นแบบเหมือนกิมจิแล้วก็มีชีสปนๆไม่เผ็ดมาก ถ้าใครสายสายแป้งก็ได้ครับร้านต่อมานะฮะมากันที่ร้านไส้กรอก ไต้หวันนี้ไส้กรอกเยอะมากนะครับซึ่งไส้กรอกเขาแต่ละร้านก็รสชาติไม่ค่อยเหมือนกันเซตหนึ่งอันนี้ก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ไต้หวันนะครับผม เขาก็จะผัดจน หัวหอมมันแบบ caramelize อ๋อใส่ผักเพิ่มอีก ถ้าใครซื้อเป็นกินเล็กๆน้อยๆก็ไปยืนกินข้างหลังตรงผนังก็ได้นะฮะนี่ อ่านี่ได้มาแล้วผัดไส้กรอกของเรานะฮะไหนชิมซิ
ไม่ต้องบอกก่อนว่ามันมีสามอย่าง
อ่ามีสามอย่าง
อันนี้โอเด้ง แล้วก็
อันนี้คือโอเด้ง
แล้วก็อันนี้เป็นไส้กรอกกุนเชียงคล้ายๆเมื่อวานที่เราไปกินมา
มีโอเด้งนะอันนี้ไส้กรอก ไส้กรอกแหนมกุนเชียง อ่า
แล้วก็อีกอันนึงเป็นไส้กรอกข้าว
เป็นไส้กรอกข้าว โอเคครับไปลองชิมโอเด้งสิ
อืม
เป็นไง
น้ำซอสมันจะแบบหวานๆ เผ็ดๆนิดไม่ค่อยเผ็ด
ไม่ค่อยเผ็ด อ่า ต่อไป อันนี้เป็นไส้กรอกกุนเชียงแหนมนะฮะ อืม คล้ายๆของเมื่อวานเลย แต่อันนี้ไม่ค่อยเหมือนแหนม เหมือนกุนเชียงมากกว่า หวานๆเค็มๆ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ครับ อันนี้ไส้กรอกข้าว ร้อน อืม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเลย ข้าวเหนียวล้วนๆเลย มันคือข้าวเหนียวทุกคน มันคือก้อนข้าวเหนียวครับ แต่ก็โอเคอยู่นะ
พูดซ้ำทำไม
กินเพลินๆ แค่อยากจะย้ำว่ามันคือข้าวเหนียว มา นี้เป็นปลาหมึกนะครับ เป็นชิ้นๆ ชิ้นใหญ่มาก แล้วเขาก็จะมาตัดแบบนี้ มีหลายผงให้เลือกนี่ อันเล็กหนึ่งร้อย อันใหญ่ร้อยห้าสิบ นี่ ของเราเลือกเป็นซอส honey mustard โอเค อันนี้เป็นปลาหมึกทอดรสซอส honey mustard นะฮะ อืม ร้อน อืม ซอสเขาอร่อยนะ ข้างในเนื้อแน่น ข้างนอกกรอบ ซอสอร่อย อร่อยครับ ใครชอบของทอด มากินได้
อืมอร่อยเนาะ
อืม นี่ นี่ไอติมถั่วตัดในตำนานนะฮะ ใส่ไอติมสองลูกนะฮะ ซึ่งก็ไม่เคยรู้ว่าคือลูกอะไร มันเหมือนมีสามสีเลย yes เขาก็จะถามว่าใส่ผักไหม ซึ่งเราใส่ ไม่รู้ว่ารสอะไรเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวลองดู ไอติมถั่วตัดผักชีในตำนาน เดี๋ยวลองชิมดู เดี๋ยวฟัง ไอติมรสอะไรอ่ะ
เผือกไหมใช่เผือกไหม มันแปลกเหรอ
ไอติมรสอะไรวะ
กะทิเปล่า
ไม่รู้อ่ะ มันมีสองสีอะดูดิ นี่สีขาว อันนี้ม่วงม่วง ไม่แน่ใจไอติมรสอะไรเหมือนกัน กินแล้วก็ยังงง แต่เดาว่าน่าจะเป็นกะทินะครับทุกคน แต่ว่าถั่วตัดหอมมาก กินแล้วมันก็กรึบๆ แล้วก็เรากัดไม่โดนตรงผักชีอ่ะ มันก็เลยอร่อย ถ้ากัดโดนผักชีอาจจะไม่ชอบ นะ กัดให้โดนผักชีก็ได้จะได้รู้
ไม่ <laughs> ไม่ชอบดูจากหน้า
เหม็นอ่ะ เหม็น ก็ ใครไม่ชอบผักชีก็อย่าใส่แล้วกันนะครับ ไม่ใส่ก็ถือว่าอร่อยมาก เป็นไอติมที่ดีอันนึงเลยมาก เรากินกันไปหลายอย่างมาก คืออาจในในที่ดูอาจจะดูกินไม่ค่อยเยอะเนาะที่หนิงเซีย แต่จริงๆคือทั้งวันน่ะ เรากินตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเนี้ยหกโมงยังไม่หยุดกินเลย เดี๋ยวกลับกันดีกว่าวันนี้ ว่าจะไปเดินเล่นที่ซีเหมือนติงต่ออีกสักพักนะครับ แล้วก็พอละ แต่ต่อไปเราจะพาไป เซเว่น อีเลฟเว่น Hall นะฮะ จะไปดูว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ที่นี่เขามีอะไรขายบ้าง
แต่ว่าไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นธรรมดา
นี่เป็น เซเว่น อีเลฟเว่น ลายคิตตี้ ใช่คิตตี้ไหม
นี่มันคือแบบ Sanrio character
ไหนอะ เออ เป็น เซเว่น อีเลฟเว่น Sanrio เนาะ น่ารัก
น่ารักมาก
นี่อะเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ อุ้ย มี Spy Family ด้วย
เฮ้ยเอาอันนี้แหละ
เป้าหมายของเราในวันนี้เราจะมาซื้อบัตร Easy Card นะครับ ซึ่งเป็นบัตรที่สามารถเติมตังค์เนาะ
เอาอันนี้
แล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้านะ
เฮ้ยอันนี้ก็มี
จ่ายเซเว่น Family Mart โอ้ ได้หลายอย่างมากเลย ซึ่งเราสามารถเลือกลายได้เลย น่ารักอะอีวุยอะ อืม อันนี้น้องเหมียว โอ้ อันนี้ก็น่ารัก อันนี้เป็นปิกาจู เป็นแบบสุ่มแน่เลย นี่ไง เป็นแบบสุ่ม มีอยู่แปดแบบ น่าสนใจ ในเซเว่นก็จะมีโต๊ะสีชมพูบ้องแบวบ้องแบวนี้ ไว้ให้เรามานั่ง นั่งพัก นั่งเล่น นั่งกินได้เลย ไป เดี๋ยวไปซื้อขนมมานั่งกินกันดีกว่า ในเวลาห้าทุ่มครึ่งเนี่ยเนาะ โซนแรกนะฮะ เป็นโซนนมและเครื่องดื่ม พวกนมเปรี้ยวต่างๆ อ๋อ มีสตาร์บัคอยู่ในนี้ด้วยเก้าสิบเก้าดอลลาร์
อันนี้เมื่อเช้ามากินนี้
ก็คือร้อยกว่าบาท อันนี้ก็จะเป็นเลรสต่างๆ น่ากินเนาะ มีสวิสชีสด้วย แต่ก็ดูทรงคล้ายๆของไทยเนาะ อืม โซนนี้มีของเล่นด้วย เหมือนที่ไทยเลย แต่ตรงนี้น่ารักกว่า นี่ ปิกาจู
อุ้ย
คาบิกอน
ดาเมียนมันตกอยู่ข้างๆอ่ะเมื่อวานที่มาไม่เจอไงเพราะดาเมียนไง
ใครนะ เออ ไม่ได้ดูอ่ะ
ดาเมียนที่เป็นแฟนของอาเนีย
อ๋อเหรอ อันนี้มันเป็นเด็กอยู่เลยนะ
ไม่ใช่
ทำไมมีแฟนเร็วจัง
ไม่ใช่แฟนแต่ว่า
นี่ไง มีอาเนีย มีไหม
อาเนียอยู่นี่อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่นะ มันตุ๊กตาอาเนียต่างหาก นี่ไงอาเนีย เนีย อาเนียว่าอาเนียง่วงแล้ว เฮ้ย มีชินจังอันนี้อะไรอ่ะ น่ารักจัง อ่า ไหนดูซิเราได้อะไรมาบ้าง ไหนโชว์ ไหนโชว์ Easy Card สิ
นี่ของเขานี่นี่อีซิกา
นี่ อันนี้เดี๋ยวจะมาแกะกัน ได้ขนมอะไรมา
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่มันโง่ มันโง่ดี
ขนมปลาใช่ไหม
แล้วก็อันนี้ของหวาน
น่าจะเป็นรสเค็มๆแน่เลยเดา เฮ้ย แต่เขาบอกเขาไม่ได้ทอดนะ non fry
เหมือนจะเป็นรสชีสใช่ไหมมันดูเยิ้ม
เหรอ โอเค ได้ แล้วน้ำอะไร
ๆเป็นไต้หวันนิส สไต ล์
Taiwanese style green tea drink กินเวลานี้จะหลับไหม
green tea นี่ไงความไม่มันคือความ healthy อันนี้ก็คือไม่มีคิดว่าน่าจะไม่มีน้ำตาลแล้วเป็นน้ำใสๆแล้วก็อันนี้มัน non fry
อ๋อคิดว่าจะไม่มีน้ำตาล non fry โอเค
ใช่
เหมาะกับเวลาห้าทุ่มเนาะ ไหนรสชาติเป็นยังไง
อร่อยนะหอมชามาก
หอมชา โอเค
คือชาเข้มมากตอนแรกคิดว่าแบบซื้อมากินเล่นๆแต่คืนนี้ไม่น่าอร่อยแล้ว
เขาไม่กินแล้วกันเพราะเขาไม่ชอบชา อ๋อ มันเป็นนม มันไม่ใช่โยเกิร์ต
โอ้ย
ไม่อยากกินเหรอ
สปอร์มันเป็นอาหารเช้าเนี่ย
เออว่ะ หรือมันคืออาหารเช้า ไม่ทันแล้ว นี่ แล้วก็ใส่คอนเฟกต์ลงไป อืม อืม หวาน แต่มันก็หอมดีนะ หอมรสมอลต์ เราใครชอบกินซีเรียลตอนเช้านะครับ กินได้ กินเพลินคนเดียวเลยนะ
อ๋อมันไม่ต้อง
นี่ อันนี้คือ สรุปมันใช่ชีสไหม
อ่า
มันคืออะไรอ่ะ ก็ขนมกรุบกรอบเค็มๆ ทั่วไป อืม นี่เลย ต่อไป มันฝรั่งทอดกรอบรสวากิว
<laughs> มันวากิวตรงไหนหลับตาหลับตาเหมือนวากิวไหม
เหมือนมาก เหมือนวากิวมาก เพราะว่าอ่านป้ายมาแล้ว <laughs> มันก็เค็มๆอ่ะ เหมือนบาร์บีคิวมากกว่าไหม
อืมเหมือนบาร์บีคิว
อืม กินแล้วเหมือนรสซอสบาร์บีคิวอะครับ ถ้าไม่บอกว่าเป็นวากิวก็ไม่รู้ แต่ว่ากินเพลินๆ มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรนะฮะ อยากได้ตัวอะไร เราต้องพูดก่อนไหม เราจะได้ไหม อยากได้ไม่ปิกาจูก็คาบิกอนน่ะ
เฮ้ย
จะได้ไหม
เราก็จะได้ทุกอย่างที่ไม่ใช่ปิกาจูกับอะไรก้อน
หรือได้ตัวอะไรเอ่ยดี เป็นตัว Secret ตัว Secret ก็น่าสนใจ
ๆอะ
อันนี้เป็นด้านหลัง
เฮ้ยปิกาจู
อุ้ยเชี่ยปิกาจูจริงด้วยน่ารัก เฮ้ยน่ารัก เฮ้ยสวยอ่ะ มันเป็นวิงวิงด้วยดูดิ
วิงวิงให้ดูเร็ว
วิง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 
สวยมาก
น่ารักโอ้ย
<laughs> ดีใจ
นี่ เดี๋ยวไปเติมตังเข้าบัตรกันดีกว่า เจอกันอีกแล้วครับทุกคน กับรายการ เซเว่น อีเลฟเว่น HAUL มาหาอะไรกินเซเว่นกัน นี่ วันนี้เราได้สองอย่างนี้ ไอศกรีมรส
อะไร salted caramel
เขาบอกว่าเป็น crunch crunch pie น่าจะเป็น salted caramel นะครับ กับอันนี้ panna cotta น่าจะเป็นรสนมนะเป็นคอนเฟลกรสช็อกโกแลตนะฮะ
คอนเฟก
นี่ โอเค มาลองดูกัน นี่ ข้างในก็จะเป็นซองโอ้แข็ง เย็น อืม อืม ช็อกโกแลตเข้มข้นมาก ข้างในมันน่าจะเป็นแบบ ช็อกโกแลตนมนม ส่วนข้างนอกเข้มข้น มีไส้ด้วยแต่ยังไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวกัดให้ อืม คาราเมลหอมมาก ช็อกโกแลตนม นม แล้วก็คาราเมล หอมมากครับทุกคน อร่อย อร่อย สี่สิบห้า ดอลลาร์เอง โอเค ต่อมาเป็นตัวพานาคอตต้าช็อกโกแลตนะฮะ นี่ อุ๊ยหอมนมมาก ดูมันดึงๆด้วย โอ
นี่นะแบบดึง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 
้ ดึงดึง นี่ จิกกะลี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  อืม มันเป็นรสนมจืดนะครับ จืดมาก ตัวนมคือจืดมาก แต่หอมนมมาก ใครชอบนมรสจืดก็อันนี้ได้เลยผ่าน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วมาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันว่า อี พี สาม อี พี สุดท้าย เราจะไปทำอะไรที่ไหนกันบ้าง วันนี้พวกเราลาไปก่อน บ๊ายบาย